สวัสดีครับ เช้าที่สดใสนะครับ ช่อง Freestyle Channel นะครับ ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ บ้านโนนคอมอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนะครับแล้วบ้านแฟนผมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ แต่ผมชอบที่เขามีขนาดเล็กนะครับ เนี่ยก็จะเป็น พันธุ์นี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนี่ยครับ สวยมากเลย แต่พันธุ์ตัวนี้เนี่ย ผมซื้อมาเนี่ยมันมีขนาดพุ่มขนาดใหญ่ วันนั้นฝนตกนะครับ ฝนตกมันก็เลยหัก ผมก็เลยแยกชิ้นออกมาเป็นขนาดเล็กขนาดนี้ แต่ปรากฏว่า ผมมาชำเนี่ยมันไม่ตายนะครับ เพราะว่าเจ้าของคนที่ซื้อมาเขาก็บอกว่ามันชำไม่ได้ มันต้องมีเป็นเมล็ดปลูกนะครับ ดูครับ ปรากฏว่ามันเป็นแหนงออกมาเลยนะครับ เนี่ย ขนาดใหญ่สวยมากครับ ตอนนี้ ผมกำลังชำนะครับ ได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ เนี่ย มันกำลังแตกหน่อออกมานะครับ เดี๋ยว ก็รอดูกันว่ามันจะ มีพุ่มใหญ่ขนาดไหน แต่ ถ้าว่ามันสามารถ งอกงามได้หรือว่าต่อแตกแหนงออกมาเป็นขนาดใหญ่เนี่ย ผมก็จะสามารถปลูกจำหน่ายได้นะครับ นี่เจ้าของร้านบอกว่ามันชำไม่ได้ ผมก็เลยตัดเนี่ยครับ รอยตัดออกมาชำเป็นกระถางเล็ก ประมาณ3กระถาง4กระถางนะครับ ปรากฏว่ามันแตกหน่อออกมา นี่ก็คือ ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่ชอบปลูกมากนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่อง Freestyle Channel ก็จะมีพวกการกินอาหาร การหาของป่า การปลูกไม้ครบ เนื้อหาสาระนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ